แม่กุ้งจากบ้านสวนสกุลเคนสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แม่กุ้งจะมาแชร์ว่าแม่กุ้งปลูกอีหยังอีกหลังจากที่ออกจากงานจ้า อีกหนึ่งพืชที่แม่กุ้งเลือกก็คือมะเขือเทศจ้า สุดท้ายก็น้ำท่วมเหมือนเดิม การทดลองปลูกมะเขือเทศครั้งนี้แม่กุ้งปลูกไปทั้งหมด 50 ต้นจ้า เจอปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าแล้วก็เน่าคอดินจ้า เฮ็ดให้น้องตายกลางทางไปหลายต้นเลยจ้า ตอนนี้มะเขือเทศที่เหลืออยู่ติดดอกออกผลให้แม่กุ้งเตรียมเก็บขายก็มีอยู่ประมาณ 15 ต้นจ้า แต่ว่าเป็น 15 ต้นแห่งความภูมิใจค่ะ เพราะว่าน้องมีคุณภาพคักจ้า ติดผลออกลูกดกทุกต้นเลยค่ะ สำหรับต้นที่เป็นเชื้อราแม่กุ้งบ่เก็บไว้ต่อค่ะ แม่กุ้งจะถอนทิ้งทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อป้องกันบ่ให้มันลามไปทั้งสวนจ้า เก็บภาพความดกของมะเขือเทศ 15 ต้นมาอวดจ้า จะบอกว่ามะเขือเทศเป็นพืชที่ปลูกแล้วอายุนานมากๆเลยจ้ะ กว่าจะได้ผลผลิตนี่คือใช้เวลาเกือบ 3 เดือนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดแบบว่าอยากมีรายได้เข้าต่อเนื่องนี่มะเขือเทศจะบอกว่าบ่ค่อยอยากแนะนำเลยค่ะ แต่เราสามารถปลูกหมุนเวียนเพื่อที่จะไปขายกับชนิดอื่นๆได้อยู่จ้ะ แต่สำหรับคนที่ปลูกเก่งแล้วในการดูแลมะเขือเทศนี่สามารถปลูกเป็นในเชิงพาณิชย์ ปลูกเป็นไร่ๆได้ เชื่อว่าผลตอบแทนก็ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ แต่สำหรับแม่กุ้งจะปลูกสำหรับกินจ้า ถ้าเหลือเราจั่งเอาไปขายค่ะ จะบอกว่าแม่กุ้งมักมะเขือเทศด้วยจ้า มันมีสีสันดีค่ะ จานละ 10 บาท รวมๆกับอย่างอื่นเราก็ได้เงินหลายบาทคือกันจ้า คลิปนี้ก็แชร์เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากกลับมาอยู่บ้านจ้า